สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang The Reader ค่ะ คลิปนี้จะพูดถึงเรื่องของความรักอย่างเดียวค่ะ เป็นดวงโดยรวมเช่นเคยนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นสิ่งดีๆค่ะ ก็รับเอามาปรับใช้นะคะ ถ้ามันไม่ดีก็ทิ้งไปได้เลยค่ะ หรือจะเอาคำแนะนำที่ได้จากคลิปนี้นะคะ ไปปรับใช้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ดวงความรักที่กวางทำขึ้นนะคะ จะเป็นรายธาตุค่ะ ก็จะมีทั้งหมดสี่ธาตุด้วยกัน ดินน้ำลมไฟค่ะ และแต่ละธาตุนะคะ จะแบ่งออกเป็นสามสถานะค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ คลิปนี้จะเป็นของธาตุลมค่ะ ธาตุลมมีอะไรบ้าง มีกุม เมถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ เดี๋ยวกวางจะขึ้นวันที่ไว้ให้นะคะ จะได้ดูได้สะดวกสะดวกค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันนะคะ มาเปิดไพ่ของคนโสดกันค่ะ ชาวธาตุลมเนาะ ขอไพ่ห้าใบค่ะ ให้ชาวธาตุลม อ้าว แล้วก็ไพ่ใต้สำรับเป็นหนึ่งดาบนะคะ อ่ะ มาดูกันเนาะว่าเป็นยังไงบ้างคะ ไพ่ใบแรกนะคะที่ได้มาคือห้าเหรียญค่ะ แล้วก็เอ่อราชาเหรียญค่ะ The Death ค่ะ แล้วก็สองไม้นะคะ ตามด้วย เอ่อ Hangman ค่ะ เหมือนว่าคุณตอนนี้คือรู้สึกไม่โอเคมากๆเลยนะคะ อาจจะ เอ่อ ตอนนี้คุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ทำให้รู้สึกไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักมากนักนะคะ อาจจะ เอ่อ ต้องทำงานอย่างเงี้ย ต้องทำงานอาจจะทำงานต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ แล้วอาจจะแบบรู้สึกเหงา แล้วก็ เออไม่รู้จะปรึกษาใครอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ เลยให้คุณก็เลยรู้สึกค่อนข้างแย่ทีเดียวค่ะ เอ่อ ตรงนี้มีไพ่คิงถือเหรียญเข้ามานะคะ อาจจริงแล้วอาจจะมีคนเข้ามา support คุณในเร็วๆนี้นะคะเอ่ออาจจะเป็นผู้ชายที่หรือผู้หญิงที่มีอายุนิดนึงค่ะ อาจจะเป็นคนในครอบครัวกับเราก็ได้นะคะ หรือจะเป็นคนข้างนอกก็ได้ ได้เหมือนกันค่ะ เขาจะค่อนข้างมีฐานะ ทางการเงินค่อนข้างมั่นคงนะคะ อาจจะมีโรงงานมีอะไรแบบนี้ค่ะ เป็นผู้ประกอบการก็ได้ค่ะ หรือว่าเออมี เออฉันเป็นข้าราชการแบบสูงๆนะคะ มีเงินเยอะๆ มีมรดกแบบเนี้ยได้เช่นเดียวกันนะคะ เออรวยที่อะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันนะคะ เออมีไพ่เดอะเดทเข้ามานะ คนที่เข้ามาอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ค่ะ เอออันเนี้ยต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะ เนี่ยแล้วไพ่สองไม้เข้ามาอีกนะคะ มันมันค่อนข้างบ่งบอกได้เลยว่าน่าจะเป็นชาวต่างชาติค่อนข้างสูงค่ะ แล้วมีไพ่แฮงแมนมาเนอะอืม ตรงเนี้ยบางทีคุณอาจจะ โฟกัสในเรื่องของการงานการเงินมากเกินไปนะคะก็เลยแบบอาจจะคิดมากก็ได้นะคะหรือว่าคุณยังคงมีเรื่อง เอ่อเรื่องความรัก เอ่อคิดถึงคนเก่าๆแล้วยังคง ยังติดบ่วงอยู่นึกออกไหมคือยังไม่ได้ไปไหนอ่ะยังรู้สึกว่ายังรักข้างเดียวยังคงรักอยู่แล้วก็ยังแบบ ให้ตัวเองช้ำใจอยู่อย่างนี้ก็ได้นะคะเป็นการทรมานตัวเองค่ะดูสิอันเนี้ยการที่เขาห้อยหัวเขาทรมานตัวเองถามว่าคุณรู้ไหมว่ามันเจ็บปวดในการที่ต้องบางทีจะต้องรอคอยอ่ะอืมคุณเจ็บปวดไหมก็เจ็บปวดก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอืมตรงนี้ก็ได้หรือคุณอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของเออคือตอนนี้แบบเครียดไม่ใช่แค่รู้สึกแย่ในเรื่องของการเงินอย่างเดียวนะคะรู้สึกแย่ในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะอาจจะรู้สึกแบบ เหนื่อยล้าเหนื่อยอ่อนนี้ก็ได้เออไม่มีแรงหมดแรงกำลังจะตายแบบไม่ใช่เหมือนความไม่ได้หมายถึงว่ากำลังจะตายกันนะหมายถึงว่าเออหมดแบบหายใจแบบ รวยลินอะไรประมาณนี้คือเหนื่อยอะเหนื่อยแบบ ชีวิตเหนื่อยอะเคยเป็นปะเคยไหมเคยไหมมีใครเป็นไหมแบบ เฮ้ยแบบมานั่งดูทีเออชีวิตมันก็เหมือนดีอะแต่พอไปไปมาเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเหนื่อยจังทำไมมันต้องแบบบางอย่างมันรู้สึกมันมันไม่ง่ายเลยเนอะอืมกว่าอ่ะเหมือนกวางบ่นเลยอ่ะเนี่ยไพ่เต้าสำรับมามันได้หนึ่งหนึ่งดาบนะคุณอยากจะแบบเริ่มต้นใหม่ก็เหมือนอยากเริ่มต้นใหม่มากๆอยากจะตัดอะไรสิ่งเก่าๆไปก็ได้นะคะหรือว่าคนเก่าก็ได้นะคะคนเก่าที่คุณแทบจะสาปแช่งเขาเลยนะมันแบบ เออให้มันตายไปเลยเออหรือบางทีก็อาจจะเดทจริงๆก็ได้นะเออเนี่ยแล้วคุณก็เลยอยากจะเริ่มต้นใหม่อยากจะแบบทิ้งความรู้สึกที่มันแย่ๆเหล่านี้ ความรู้สึกที่มันแบบทำให้คุณ ทำให้คุณลืมตัวตนของตัวเองไปว่าจริงๆแล้วอะข้างในของคุณเป็นคนที่สดใสนะเอออ่ะคุณอาจจะแบบทิ้งตรงนี้ไปนะแล้วอยากจะแบบเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะหรือว่าอืม คุณอาจจะแบบ กวางคิดว่านะ คุณอยากจะ ไปในเรื่องของอนาคตมากกว่าที่จะ ที่จะจมอยู่กับเรื่องของเก่าๆอ่ะนึกออกไหมคุณอยากคุณพยายามที่จะมองอนาคตพยายามที่จะแพลนอนาคตทำทุกอย่างเลยแต่เหมือนแบบ ใจมันไม่ได้อ่ะ เออใจมันไม่ได้ใจมันมันมันไม่โอเคมันยังรู้สึกว่ายังห่อเหี่ยวอยู่เลยมันรู้สึกมันไม่สดชื่นเลยอะนะคะมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นเนอะอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำให้กับคนโสดชาวธาตุลมกันขอสามใบค่ะ อ่ะ มี Empress ขึ้นมานะ โอ้ สองถ้วยนะคะ นี่แล้วก็ ตรงนี้นะอ่ะกวางมองอ่ะหลายเคสอยู่นะอ่ะมาเคสแรกกันนะคะ เอ่อ คนที่เข้ามา หาคุณเนี่ย อาจจะเข้ามาแบบคือสมการรอคอยอะเนอะเออเขาเขาเป็นคนที่แบบค่อนข้างพร้อม อาจจะพร้อมในทุกด้านเลยการเงินการงานนะคะทุกๆอย่างเลยเข้ามานะแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาชื่นชอบในตัวคุณด้วยคุณเป็นคนที่แบบ perfect เหมือนกัน perfect ในสายตาเขาทุกอย่างคุณคือ the chosen one เลยที่เขาอยากจะเลือกนะคะเออถึงขนาดว่าเขาอาจจะเข้ามามาตบมาแต่งก็ได้อยากจะจริงจังแบบเบอร์นั้นเลยนะคะอันนี้ถามว่าจริงไหมเขาเป็นคนเพย์บอยมันก็เป็นเพย์บอยนะเพราะว่าเขาเป็นคนมีเงินนะนึกออกป่ะเวลาคนมีเงินเนี่ยก็ต้องแบบ เออเที่ยวนู่นเที่ยวนี่หรือแบบพยายามที่จะเอาเงินซื้อเอาเงิน support นะคะอ่ะแต่บางทีเนี่ย คนที่เขามีเนี่ยแต่คุณอาจจะแบบเหนือกว่าเขาก็ได้นะ Empress มันเหนือกว่าราชาเหรียญอยู่แล้วนะคะเหนือกว่าตรงนี้คุณอาจจะแบบเขาก็อาจจะมองคุณว่าคุณสูงส่ง เออเขามองได้นะเออคนเนี้ยคนที่เข้ามาหาคุณเขาอาจจะมองคุณว่าคุณสูงส่งมากนะคะเออแล้วก็พยายามอยากจะจีบอยากจะพยายามให้มันเป็นคู่ก็ได้พยายามส่งพยายามส่งสายตาหวานพยายามมากๆเลยนะคะอ่ะหรืออีกอันหนึ่งก็คือคนที่คุณ รอคอยหรือว่าคนที่เข้ามานั้นน่ะ เขาอาจจะมีคู่อยู่แล้ว เนี่ยเขาอาจจะมีคู่อยู่แล้วนะคะเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วเนี่ยจะต้องเช็คคนที่เป็นพรีเมียมมากๆทำไมถึงโสด แปลกไหมนั่นแหละดังนั้นเราต้องเช็คให้ดีนะคะอ่ะคนโสดผ่านไปแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาต่อค่ะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนใช้น้องโกลเด้นนะ อ่ะขอไพ่ให้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหน่อยค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน Justice ขึ้นมาราชาไม้นะคะ ตามด้วย The Strength นะคะ อ่า แล้วก็ หนึ่งดาบ แสดงว่า อารมณ์ที่ตัดเท่าไหร่ก็ตัดไม่ขาดนะใช่หรือเปล่า <laughs> ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนถ้าธาตุลมไหนบอกสิว่าเหมือนแบบ ตัดยังไงก็ตัดไม่ขาดมันยังมีความคิดวนเวียนอยู่อะ ว่าคิดถึงเขานู่นนี่นั่นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันบางทีเลือกอยากจะเลือกแต่ก็เลือกไม่ได้เหมือนเหตุผลไม่พร้อมเหตุผลไม่พอหรือเปล่าแล้วหรือว่าบางทีเขาอะเขาอาจจะมีความมีคาริสมาของเขาอะคือความมีเสน่ห์ นะพูดกล่อมนิดนึงโอ้ยละทวยเลยขนลุกอะไรประมาณเนี้ยได้เหมือนกันนะคะเออคนเนี้ยเขาเป็นคนที่ ค่อนข้างอ่อนโยนนะอ่อนโยนกับเรานะมีเป็นคนโรแมนติกอะพอเป็นคนโรแมนติกแล้วอะแล้วบวกกับอันเนี้ยเขาอาจจะอยู่ในรูปแบบของ มันมี passion ด้วยอะนึกออกปะร้อนแรงอะเออ พอเราแบบเห็นหน้าเห็นตาเห็นตาเขาเรา spark เลยอะแบบขนลุกเลยประมาณเนี้ยเออได้เหมือนกันนะคะ บางทีคุณอยากจะตัดนะ พยายามหาเหตุผลเท่าไหร่จะตัดเท่าไหร่ บางทีคุณก็แบบ ตัดไม่ขาดนะคะ มีความตัดตัดไม่ขาดอยู่นี่ดูไพ่ใบกลางเลยนะ นี่ไพ่ infinity อยู่ข้างบนเห็นไหมเอ่ยกวางอยากให้เห็นนะ infinity เห็นไหมอ่ะมองอย่างนี้เห็นอ่ะ infinity มันเป็นเครื่องหมายที่มันไม่มีวันจบวันสิ้นเนาะมันไม่มีตัวจบ ดังนั้นมันจะขาดไหมมันไม่ขาดหรอก จะตัดเท่าไหร่ก็ตัดไม่ได้ มันก็ยังเป็น มันก็ยังวนยังเวียนอยู่ นั่นแหละก็หมายถึงตัวเขาอะตัวคู่ของคุณตัวคนที่คุณดีลอยู่อะเออ ยังคงเวียนไปเวียนมาหาคุณอยู่ ตัดเท่าไหร่ก็ตัดไม่ขาดนะคะอ่ะแต่ว่าไพ่อันเนี้ย justice มันคือความยุติธรรมเนอะความยุติธรรมต้องเกิดขึ้นในกระบวนการนี้เสมอนะคะ นั่นคือการที่มันก็ไม่ มันก็ไม่เสมอหรอกขนาดนั้นหรอก เพราะว่าอะไรรู้ไหม justice ตัวเนี้ยมันบอกว่าคุณจำเป็นต้องทำในสิ่งที่มันยุติธรรมต่อตัวเอง ยุติธรรมต่อตัวเองคืออะไรอะคือการรักตัวเองนั่นเอง การที่เอาตัวเองอะไปอยู่ในที่ที่มีความสุข อืม ถ้าคุณอยู่ที่นี่แล้วคุณมีความสุข ก็อยู่ได้ แต่ถ้าคุณอยู่ที่นี่แล้วคุณไม่มีความสุข ไปดีกว่าไหม มันถึงเวลาต้องเลือกแล้วนะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุลมนะ ต้องเลือกนะคะ เนี่ยกวางเลยบอกว่ามันมันก็ไม่ไม่ถึงขนาดแฟร์ทีเดียว มันก็ไม่ถึงขนาดว่ายุติธรรมซะทีเดียวเนาะ เราต้องดูที่เราก่อนค่ะ นะ มันถึงจะยุติธรรมที่สุดนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาให้คำแนะนำดีกว่า อ่า ขอคำแนะนำหน่อยนะจ๊ะสามใบน่ะไพ่เด็กถือไม้มาบอก มันคือการเริ่มต้นค่ะ เริ่มต้นใหม่ค่ะ new chapter นะคะ new begin ค่ะนะ เออ ไพ่ The Sun ค่ะ แล้ววันหนึ่งเนาะไพ่ Hieroph Hierophant ดันมาอีก วันหนึ่งเนาะ ความรู้สึกของคุณจะชัดแจ้งขึ้นมาค่ะ บางทีตอนเนี้ย คุณอาจจะหลง charisma ของเขา หลงเสน่ห์ของเขา หลงความที่เขามีความอะไรอะ charming ของเขาอะอืม คุณหลงอย่างเงี้ย แล้วคุณก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองอะรู้สึกอย่างไร คุณรู้สึกหลงเพราะว่าเขาแค่มาพูดเป่าหูเท่านี้ เท่านี้เอง คุณก็รู้สึกโอเค ฉันกลับไปก็ได้ ฉันอยู่ตรงนี้ก็ได้ ฉันรอเธอก็ได้ แต่ถ้าในวันใดวันหนึ่งอะอยู่ๆอะ The Sun มันเข้ามาในใจคุณนะคะ The Sun ไพ่ The Sun เข้ามาในใจคุณ พระอาทิตย์อะมันจะส่องสว่างเนาะเทียนอะเป็นไฟอะมันให้ทางมืดๆทำให้สว่างได้ คุณจะเคลียร์ในใจตัวเองได้ค่ะว่าคุณรู้สึกกับเขาแบบไหน เออเอาความที่ดึงออกมาดึงจากแบบเออรูปลักษณ์ภายนอกเขาก็ได้หรือดึงออกมาจากความที่เสน่ห์ของเขาในการพูดจาเขาดึงออกมาดูซิว่าเรารักเขาเพราะอะไรชอบเขาจริงๆเพราะอะไรนะคะไพ่ไฮโดรแฟนเข้ามาบ่งบอกว่าสิ่งที่คุณทำเนี้ยมันอาจจะอยู่ในสิ่งที่มันไม่ถูกศีลธรรมการที่ไม่ถูกศีลธรรมนั้นเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่า เรามืดบอดอะเนอะเรามืดบอดถ้าเรามองเห็นสัจธรรมหรือว่าอะไรที่เราไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะ มันจะมันจะชัดเจนขึ้นมันจะแจ่มแจ้งมากขึ้นนะอันนี้ฝากไว้ด้วยเนอะกับเออชาวธาตุลมนะคะขอให้หาเอออะไรดีๆได้ในอนาคตนะคะขอให้เจอคนดีๆนะอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ ใช้ไพ่น้องโรสนะคะอ่ะมา ขอคนมีคู่ค่ะคนมีคู่ค่ะเริ่มติดอ่างคนมีคู่ค่ะอ่าสิบเหรียญดูสัญญาณที่ดีเลยอ้าวเจ็ดเอ้ยเจ็ดถ้วยจะมาทำไมเนี่ยอืม ขออีกนะคะ อ้าว อ่ะไพ่ใต้สำรับเป็นสามไม้นะ อ่ะ คุณคะ <laughs> มีไพ่สิบสิบเหรียญเข้ามานะก็หมายถึงความมั่นคงแหละเนอะแต่ไพ่เจ็ดถ้วยจะมาทำไมไพ่ห้าถ้วยจะมาทำไมเนอะเออ มันเหมือนว่าตอนนี้อะค่ะ คุณ ใครสักคนหนึ่งไม่คุณก็เขาเนอะมันสลับกันได้อะแต่ว่าเดี๋ยวก็จะเอาแค่คุณเป็นหลักนะคะ เออคุณนี่เหมือนเหมือนกับว่านะคะคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ เป็นตัวเลือกก็ได้นะเออคนมีคู่แล้วอะอยู่ๆแบบเหมือนคุณรู้เพิ่งรู้อะก็ได้นะคะคือแบบเออคบเขาเขาดีๆแล้ว มาตลอดแล้วพ่อแม่รับรู้คนอื่นรับรู้ที่ทำงานรับรู้อยู่ๆเขามาเฉลยให้เราอีกฟังว่า เขามีคน เฮ้ยมาจากไหนอะไรแบบนี้ก็ได้นะหรือว่าคุณคบคบเขามาอยู่แต่ว่าเฮ้ยเขาไม่เคยพาเราไปเจอพ่อแม่นู่นนี่นั่นเลย แล้วอยู่วันนึงเราแบบจับโป๊ได้เขามีโลกอีกหนึ่งใบก็ได้นะคะเขาอาจจะมีโลกสองใบแบบเนียนๆเลยก็ได้ค่ะโดยที่คุณไม่รู้เลยนะคะว่าคุณดีลอยู่กับใครกับแบบเฮ้ยทำไมมีโลกเป็นแบบมาเวลหรือเปล่าดูแลจักรวาลหรือเปล่าแกมีโลกสองคนอ่ะเออประมาณนี้นะคะอืมมีไพ่ The Star เข้ามาถามว่าคุณกับเขาว่ามันเป็นคู่กันแบบ เหมือนกันเหมือนมันจริงๆอ่ะคือมันตัดกันก็ตัดกันไม่ขาดเพราะอะไรอ่ะคือมันเป็นคู่กันแบบ คือใน ในสปิริตเลยอ่ะคือในจิตใต้สำนึกเลยอ่ะ คือเหมือนคุณแบบถ้าคุณนอนคิดถึงเขาอย่างเงี้ย เออนอนคิดถึงเขาในคืนนั้นอ่ะเขาอาจจะฝันถึงคุณก็ได้นะถ้าเกิดแบบห่างกันอ่ะเออมันเป็นระดับนั้นคือเป็น มันเป็นสัญสัญชาตญาณเหรอหรือว่ายังไงเป็น sense เหรอเป็น sense นะมั้งเป็น sense ลางลางสังหรณ์อะไรอย่างเงี้ยมัน connect กันอ่ะมันสามารถสื่อถึงกันได้อะค่ะเออแล้วตรงเนี้ยกวางคิดว่าคุณอยู่ในรูปแบบที่บางทีก็ เออ เหมือนแบบคุณไม่ได้ผิดอะเราก็ไม่ได้รู้ตัวว่าเขาจะมีแล้วอยู่เขาไปแบบไปมีคนอื่นแบบเนี่ยสามถ้วยคืออาจจะเป็น third party ก็ได้นะคะเออ หรือเราเองอะเราอยู่ของเราอยู่แล้วนะคะเขาอาจจะมีคนอื่นมีคนที่เป็นครอบครัวจริงๆก็ได้มา อืมเข้ามาเข้ามาหาคุณก็ได้นะคะอืมทำให้คุณจะต้องแบบอืมต้องคอยมีทุกข์หรืออีกกรณีหนึ่งนะ ที่ว่าเขาอาจจะหย่า กันมานะคะเขาอาจจะหย่ากันมาแล้วว่าแบบเออคือเลิกกันมาแล้วนะคะ เออแล้วก็มาคบกับเราแต่ว่าเขายังต้องต้องดูแลทางบ้านฝั่งนู้นหรือว่าเขาอาจจะมีลูกด้วยกันเลยต้องดูแลหรือแบบเนี้ยเขาอาจจะมีพันธะมีภาระผูกพันที่จะต้องใช้จ่ายที่จะต้องแบบที่จะต้องเออมีเรื่องของการเงินทำให้เขาจะต้อง ไปไปมามานะคะพอการที่เขาไปไปมามาเนี่ยคุณเริ่มรู้สึกไม่โอเคแล้ว อืมไหนบอกตอนแรกที่ตกลงกันไว้อะไม่ใช่แบบนี้นี่นาอ่าไม่เหมือนกันที่คุยกันไว้นี่นาใช่ไหมมีใครเป็นแบบนี้ในกรณีไหนบ้างลองมาคอมเมนต์มานะคะกวางอ่านหมดทุกคอมเมนต์นะอืมอ่ะเดี๋ยวเปิดไพ่คำแนะนำให้กับชาวธาตุลมค่ะคนมีคู่ป้าโทนั่นมีอ่ะ เนี่ยคนมีคู่ทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเนอะทั้งทั้งที่เรารู้อยู่แล้วว่าเราคิดว่าเราถูกเนอะเราคิดว่าเรามาก่อนเราคิดว่าเราเป็นที่หนึ่งปรากฏว่านะ เขากลายเป็นคนที่แบบมีใครอีกคนนึงเข้ามา เออกวางไม่เคยเจอคนมีคู่เป็นแบบนี้นะอืมในการเปิดแบบดวงโดยรวมนะคะเออเพิ่งเคยเจอจริงๆนะ แล้วก็เนี่ยพอเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วคนคนนี้ที่เขาจะต้องไปดูแลนะคะอืมไปดูแลไป take care ครอบครัวเขาแบบนี้ก็ได้ค่ะอืมได้เหมือนกันเนาะอ่ะ ทำยังไงดีล่ะก็คือ ถ้าเกิดเขามีครอบครัวแล้วเราก็ต้องนะเราก็ต้องออกอ่ะเราก็ต้องออกมา รักษาเยียวยาจิตใจนะคะไพ่ The Star นี่คือเป็นไพ่ใน healing นะถ้าเกิดว่ามันมีแผลคุณก็ต้องออกมาแล้วก็รักษาจิตใจตัวเองนะคะแล้วก็รักตัวเองให้มากๆเออแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคู่กันอยู่นะคะมันก็เนี่ยแหละมันเป็นระดับจิตวิญญาณเลยอะประมาณนั้นคือคนนึงคิดถึงอีกคนนึงก็รู้สึกได้นะคะอ่ะ อยากให้ดูแลรักษาตัวเองนะคะ กวาง กวางก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ อันนี้อ่ะกวางฝากเอ่อช่องกวางไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดผ่านมากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กวางด้วยนะคะ กวางจะได้มีเอ่อคอนเทนต์ดีๆ ให้ทุกคนได้ดูกัน ส่วนใครอยากจะดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ Official มาได้เลยค่ะ ตัวแอดแล้วก็ Kwang The Reader ค่ะ กวางรอทุกคนอยู่นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ